ตรงนี้นะครับเป็นจุดไคลแม็กซ์ของบรรทัดทองเลยนะครับสี่แยกนี้จะเป็นสี่แยกที่คนเดินหลั่งไหลเข้ามาเยอะที่สุด วันนี้ก็คนเยอะนะฮะแต่ถามว่ามันก็เบาบางลงไปบ้างกว่าสมัยก่อนนะสื่อในบรรทัดทองช่วงนี้นะครับทุกคนประโคมกันนะครับว่าบรรทัดทองเงียบนะครับบรรทัดทองกำลังจะเจ๊งนะครับมันทำให้เกิดเอฟเฟกต์ครับทำให้คนที่อยากจะมาเที่ยวนะครับไม่กล้ามาครับแล้วก็อีกอย่างนะครับอยากให้นึกถึงคนที่เปิดร้านอยู่ในบรรทัดทองด้วยครับว่าเจ้าของร้านเขาก็มีความเครียดเหมือนกันยิ่งเสพข่าวเยอะยิ่งข่าวพูดเยอะทุกคนยิ่งมีความเครียดเกิดขึ้นครับในย่านบรรทัดทองนะครับถามว่าอยู่ยากไหมนะครับมันก็มีหลาย challenge จริงๆครับแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนเหมารวมนะครับว่าบรรทัดทองกำลังจะเจ๊งนะครับมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนยังน่ามาเดินอยู่ ทุกคนยังมากันอยู่นะครับเป็นแหล่งที่ควรมาสิ่งที่เราควรทำนะครับก็คือเราควรให้กำลังใจคนที่ทำร้านอาหารอยู่ในบรรทัดทองนะครับแล้วก็ช่วยกันหาวิธีนะครับแล้วก็ช่วยกันมาสนับสนุนครับมากินมาเที่ยวมาใช้บริการครับเพราะว่าถ้าบรรทัดทองเจ๊งไปย่างหนึ่งครับนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักในตอนนี้นะครับถ้าเกิดมันเจ๊งไปหมดจริงๆนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศเหมือนกันครับ